ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายเอ 22 ล้อพาเพลินนะครับเดี๋ยววันนี้เอาคัน คุณปู่ไปใช้นะแต่ที่แน่ๆผมจะไปเอาหินนะที่นี้ที่แน่ๆมันแคบมากเลยหน้าบ้านนี่ ให้ตายสิ โอ้สบายๆนะฮะ เอาคุณปู่ไปใช้นะวันนี้ นั่น ดันมีรถอะไรไม่รู้มาจอดขวางหน้าบ้านนั่นดิ โอ้ย นี่เป็นถนนส่วนบุคคลนะครับถนนของพ่อนะมีชื่อร่วมกันนะครับ แต่ที่จอดนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวของป้านะครับ นั่นแหละทำไมถึงขายรถออกไประบายรถออกนะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีที่จอดละนะฮะ ดูหมอนี่จอดรถสิ โอ้ให้ตายสิ จอดรถไม่เกรงใจเจ้าของที่กันเลยไอ้พวกนี้ มันน่าจะเอากระจกออกสักบานสองบานนะ แม่งแต่ก็ติดป้ายไว้แล้วนะครับพ่นสเปรย์ไว้แล้วนะครับที่ส่วนบุคคลถ้าหากเกิดการเฉี่ยวชนหรือว่าอะไรจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เขาถือว่าพ่นเตือนไว้แล้วนะครับเราเขียนเตือนไว้แล้วนะฮะ จอดรถมาไม่แดกอีกแล้ว ตายก็ยืนขวางซอย ดู ทำหน้าเดินแบบสบายสบายใจ นะครับอ้าวเจอสายมุดนะฮะเอามามุดขึ้นมา จะมุดก็รีบๆมุดสิวะ นะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเอาหินนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะขับคันนี้ ไปเปลี่ยนกับพ่อนะครับพ่อเอา GIGA ใส่ทรายขึ้นมา เดี๋ยวผมจะไปขับ GIGA แทนนะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ลงไปเปลี่ยนพ่อนะครับรถของผมยังซ่อมไม่เสร็จนะฮะ ยังอยู่ที่อู่อยู่นะครับหลังจากคลิปวันนั้นนะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยใช้หัวลากยาวๆเลยนะครับ เฮ้ยดูคันนี้สิ เนี่ยฟอร์ดคันเนี้ยรถ camper นะเนี่ย <coughs> โอ้โหเจ๋งว่ะ แค่อุปกรณ์บนหลังคานั่นก็หลายหมื่นแล้วนะอันนั้นเป็นเต็นท์นั่นนะที่อยู่บนหลังคารถคันนั้นนะ นี่มีไอ้ตรงนี้ด้วยเขาเรียกอะไร flysheet เหรอไม่ใช่อะไรวะที่มันทำออกมาเป็นบังแดด แต่ดูสิมีเป็นเต็นท์พับเลยเนี่ย เจ๋งว่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดิ ผมเคยเห็นราคานะ30,000 กว่าเลยนะแต่รุ่นนี้น่าจะใหญ่นะน่าจะแพงนะครับ โอ้โหนี่ camper ตัวจริงเลยนะเนี่ย สุดยอดสุดยอด อ่ะ ส่วนเราก็วันนี้หัวเอาลังโฟมมาด้วยนะเพราะว่าคัน GIGA นั่นมันยังไม่ได้ไปติดแอร์นะครับซื้อมาเป็นปีไม่ได้ไปติดแอร์สักทีนะครับ <laughs> คือมันไม่มีเวลาได้เอาไปนะครับจะเอาไปก็ขี้เกียจเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ใช้มัน เป็นรถ spare นะที่จริงแล้วพ่อกะว่าเอามาเป็น spare คันนั้นนะ เอามาสลับใช้แต่ตอนนี้ได้ใช้จริงๆแล้วแอร์ไม่มีแต่ดีที่ว่า <laughs> ดีที่มันเป็นหน้าหนาวนะครับมันแดดมันแรงแต่ว่าอากาศมันเย็นนะครับแดดมันออกแรงนะแต่อากาศข้างนอกที่ลมพัดเข้ามามันเย็นนะครับก็เลยคิดว่า น่าจะโอเคอยู่นะครับวันนี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับที่เราเห็นอยู่นั่นคือพระธาตุดอยสุเทพนะมองเห็นกันไหมบนโน้นเห็นไหม นั่นแหละอยู่บนยอดนั่นเลย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนพ่อนะครับ ในคันแดงเนี่ยขับมันนะครับมันตอบสนองได้อย่างฉับไวเลยนะครับอัดปุ๊บก็เนี่ยเห็นไหม อัดปุ๊บก็ขึ้นปั๊บอะ ตอบสนองเท้าได้อย่างดีเลย มันแรงดีนะครับ รถของเชียงใหม่คอนนะครับ ลมข้างนอกโคตรเย็นอ่ะยอมรับว่าลมเย็นมากๆแต่ว่าแดดแรงนะครับ แต่ลมนี่เย็นเลย รถสวย อากาศเย็นโคตรโคตร เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนจิก้ากันนะครับ ตอนนี้ก็เอาปูซ่าก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมรถปูซ่าเนี่ยนี่เกียร์สุดท้ แล้วนะเกียร์8แล้วนะแต่ฟังเสียงเครื่องดิ ดูดิรอบมันอยู่ที่ประมาณ17เนี่ย17นะ เสียงมันคลางเห็นไหม เพราะมันเป็นเฟืองดอยนะครับ แล้วก็เป็นดุมฮับด้วย ไอ้พวกเนี้ยเวลาไต่ที่ชันๆน่ะหรือคลานเกียร์ต่ำๆน่ะโคตรแรงนะครับ แบบใช้เกียร์ crawler คลานเกียร์ crawler ก็คือเกียร์หนึ่งพิเศษนั่นแหละใช้เกียร์ crawler แบบคลานลากเครื่องจักรใหญ่ๆลากของหนักๆขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ยโอ้สบายเลย แรงเหลือเลยนะครับเนี่ยคันนี้นะ แล้วมันวิ่งได้แค่90นะมันทื่อละ รถมันเป็นเฟืองดอยอะเนาะ ไม่รู้ว่าถ้ามันเป็นเฟือง ราบเนี่ยมันจะวิ่งแค่ไหนนะเฟืองหลังถนนเนี่ย แต่นี่การไต่ชันการลากของนี่โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> ถึงมันจะเก่าแต่มันซ่ามันเก๋าอยู่นะคันนี้แรงนะครับ ออกตัวทีนี่36ตามมันไม่ทันเลย อิซูซุนะ ขนาดสแกนเนี้ยผมบางครั้งยังตอนออกตัวยังไล่มันแทบจะไม่ทันเลย แต่พอมันวิ่งลอยตัวไปแล้วมันเริ่มทื่อละคันนี้ ผมไม่เปิดแอร์นะครับเพราะว่าจะสร้างความเคยชินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปขับคันนั้นมันไม่มีแอร์นะ <coughs> ต้องสร้างความเคยชินไว้ก่อน Sun visor นะไม่ได้ใส่นะคันนี้ มันอยากจะต้องดัดแปลงแน่ๆเลยเพราะว่าเนี่ย sun visor ข้างหน้านะ ก็คือที่บังแดดหน้านั่นแหละ เดี๋ยวว่าจะให้ร้านเลดออกแบบให้อยู่ อ๋อไฟเขียวนะครับข้างหน้าไกลๆ ยังไงซะเราก็ไม่ทันนะยกคันเร่งดีกว่า <laughs> เอาละ เจ็บขาเว้ย นั่นไงเห็นไหม ขนาดวีโก้คันนั้นยังไม่ทันเลย พี่คิดนี่ว่าช่วงนี้ทำไมมันเข้าสายในจังวะ แปลกใจมากเลยนั่นนะพี่คิด อ๋อมันจะไปลำพูน พี่คิดมันจะไปลำพูนนะครับนั่นน่ะที่เราเห็นอยู่นั่น ไปโน่นละ <laughs> ไปโน่นละ แกไปลำพูนนะครับ สอสตรีเหล็ก วิเชอร์ คันนี้น่าจะรถกำนันเสิร์ชนั่นแหละใช่จริงๆด้วยเขาเหลียวมองหน้าด้วย <laughs> พ่อเลี้ยงรันนะครับ <laughs> เอารอเรือกับรอลิงไปสลับกันสักกันพ่อเลี้ยงรัน แกวางเครื่องใหม่ละรถแกวางเครื่อง270 6 SD1 นะครับ คันจิก้าเดี๋ยว ไม่รู้พ่ออยู่ไหนตอนนี้ที่แน่ๆอินเทอร์เน็ตผมหมดนะครับ ก็เลยสื่อสารกับพ่อไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไป ให้ป้าซอนช่วยเหลือที่ร้านขายน้ำนั่นเอง ให้แกโอนเงินให้แล้วก็เติมเน็ตก่อน ดูเงาเลยเห็นไหม <laughs> เห็นเงาผ่านไอ้นี่ไหม ดู มีควันออกปลายท่อด้วย <laughs> เงาอย่างกันใน ETS เลย <laughs> ไม่ใช่ ETS ATS นะครับ ATS ผมก็เล่นนะ โดยมากชอบเล่น ATS มากกว่า America Truck Simulator นะ ETS ก็เล่นแต่ว่าเล่น ATS ซะมากกว่า ชอบบรรยากาศมันนะ เดี๋ยวบอกแล้วว่าป้าซอนไม่มาวันนี้ แวะร้านน้ำก่อน เสียดายตอนที่ไปพิษณุโลกไม่ได้ทำคลิปนะครับทำคลิปเหมือนกันแต่ว่ามัน ไม่ประติดประต่อนะครับไปกับน้องชายแล้วก็พ่อขับรถไปคนละคันนะครับ ขากลับก็มันกลับตอนกลางคืนก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับป้าซอนอยู่เดี๋ยวไปขอความช่วยเหลือป้าซอน ได้ของมาเยอะแยะเลยน้ำแล้วก็เครปซาลาเปาหนึ่งลูกนะ <coughs> ไปเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ออกจากร้านป้าซอนมาแล้วอินเทอร์เน็ตก็มีแล้ว <laughs> ลุยต่อนะ ได้เครปมาด้วยนะครับชอบกินเครปนะครับอร่อยนะครับ นี่ เครปญี่ปุ่น ไม่รู้ว่าประเทศญี่ปุ่นมันมีขายหรือเปล่านะไอ้เจ้าเนี่ย ก็เหมือนขนมโตเกียว <laughs> กรอบดี หมูหยองทูน่าพริกเผานี่ มันเข้ากันจริงๆพี่วัน อร่อยเวอร์ครับ ให้น้องต้นดำนะครับ เปลี่ยนยาง ต้นดำเปลี่ยนยางนะครับ <laughs> น้องต้น ตอนนี้ใช้มือถือถ่ายผสมนะเพราะว่าแบตโกโปรสลึงหมดนะเมื่อกี้เดี๋ยว มาเปลี่ยนท่อก่อนนะครับนั่นเดี๋ยวเราจะเอาคันจิก้าไปนะครับดู เดี๋ยววันนี้เราจะเอามันไปใช้อีกแล้วนะครับ เอาไปโรงโม่แม่ทาด้วย เดี๋ยวผมย้ายของไปขึ้นรถคันนั้นก่อนอาจจะถ่ายโน่นเลยนะครับตอนที่เราไปที่โรงโม่ใหม่เลยนะครับ ออกจากรถมาได้เงิน กล้องผมดับไปเลย <laughs> ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไป แม่ทานะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทีก็โน่นนะตอนที่จะไปโรงโม่ใหม่นะครับ